แม่คะ พรุ่งนี้มายก็จะได้ไปบ้านแฟนครั้งแรกแล้วอะ ตอนที่แม่ไปบ้านแฟนครั้งแรกเนี่ย แม่ทำตัวยังไงเหรอคะ แม่แนะนำมายหน่อยสิ
โถ่เอ้ยมาย รู้สึกว่าหนูตื่นเต้นแล้วก็กังวลมากเลยนะลูกนะ อืม ไม่รู้สิมาย แม่พูดตรงๆนะลูก จริงๆแล้วการที่ลูกไปเจอคนที่ชอบอ่ะแม่ควรดีใจใช่ไหม แต่พอแม่มาคิดดูแล้วว่า ลูกที่แม่เลี้ยงดูมา จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ครอบครัวเขายอมรับอ่ะ แม่ก็รู้สึกใจหายยังไงไม่รู้อ่ะลูก
โถแม่คะแม่ก็ต้องดีใจสิคะนี่มายกำลังจะได้ไปบ้านแฟนครั้งแรกเลยนะ ว่าแต่แม่ทำตัวยังไงบ้างเหรอคะ
ตอนนั้นน่ะยายกำชับแม่ยกใหญ่เลยนะลูกว่าไปบ้านแฟนครั้งแรกต้องทำตัวดีๆมีไหวพริบแล้วที่สำคัญน่ะต้องขยันเยอะๆด้วย
จริงเหรอคะแล้วแม่ทำตามที่ยายบอกไหมคะมายเองก็ควรที่จะทำแบบนั้นใช่ไหมคะแม่
ตอนนั้นเหรอแม่ก็ทำตามที่ยายบอกนะสิลูกพอไปถึงแม่ก็รีบหุงหาอาหารแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานโชว์ทุกอย่างให้เขาเห็นว่าเราเป็นแม่บ้านแม่เรือนกันสิลูกแล้วญาติเขาอ่ะชมแม่ทุกคนเลยนะเขาบอกว่าแม่ทำไมขยันจังเป็นคนดีสุดๆเลยตอนนั้นอ่ะแม่ดีใจมากเลยนะที่เขาชมแม่น่ะ
ดีจังเลยค่ะแม่ มายเองก็อยากได้รับคำชมแบบนั้นบ้างเหมือนกัน แม่ก็สอนมายทำกับข้าวมาบ้างงานบ้านมายก็ทำเป็น งั้นมายไปบ้านเขามายก็โชว์ฝีมือเหมือนที่แม่ทำเลยดีไหมคะ
ดีสิลูก แต่ก็ยังว่ามาย ตอนแรกๆที่แม่ไปอยู่อ่ะเขาก็ช่วยแม่ทำกับข้าวทำอาหารหวานข้าวแล้วก็ช่วยแม่ทำงานบ้านนะลูก แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก ก็ไม่มีใครช่วยเหลือแม่แล้วอ่ะแล้วทุกคนก็บอกว่าสิ่งที่แม่ทำอ่ะมันเป็นหน้าที่ที่แม่ต้องทำอยู่แล้วอ่ะ คงเป็นเพราะว่าแม่ทำแบบนั้นตั้งแต่ต้นแล้วมาย แล้วหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา แม่ก็ไม่เคยได้รับคำชมอีกเลย
พี่พล วันนี้ช่วยฟ้าทำอาหารหน่อยนะคะจะได้เสร็จเร็วๆนี่มันก็จะเย็นแล้วอ่ะ
ไม่ได้ ตอนแรกๆอ่ะฟ้ายังทำคนเดียวได้เลยเฮ้ยรีบไปทำเถอะจะได้รีบกินข้าว
แกแต่งเมียแบบนี้เข้ามาในบ้านได้ยังไง ตอนแรกก็ดูขยันขันแข็งดี อยู่ไปอยู่มาทำไมถึงอ่อนปวกเปียกแบบนี้
ขอโทษค่ะ งั้นเดี๋ยวฟ้าทำเองก็ได้ค่ะ ว่าแต่วันนี้จะให้ทำอาหารอะไรดีคะ
เฮ้ย พี่อยากกินอะไรฟ้าไม่เคยรู้เลยหรือไงฮะ ต้องให้พี่บอกทุกวันเลยหรือไงคิดเอาเองก็ได้
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ก็ฟ้ากลัวว่าถ้าทำไปแล้วอ่ะก็จะไม่ถูกใจพี่กับแม่อีกฟ้าก็เลยอยากถามก่อนนะคะ
แกพูดแบบเนี้ยแกว่าฉันหรือไงและแกไม่รู้จักหน้าที่แกเลยหรือไง
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะแม่
นี่แกจะทำอะไรแกก็รีบทำซะฉันเบื่อขี้หน้าแก
แม่คะ แม่ แม่คะ นี่ แม่กำลังคิดอะไรอยู่คะเนี่ยทำไมเหม่อแบบนั้นล่ะคะ หรือว่า มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกลูกไม่ใช่แบบนั้นหรอก แม่ก็แค่คิดอะไรนิดหน่อยอะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไหนๆเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วอะ แล้วเมื่อกี้มายว่ายังไงนะ มายถามแม่ว่ามายควรทำตัวอะไรงั้นเหรอ มายไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เป็นตัวเองที่คิดว่าต่อให้เราทำแบบนี้ไปอีกสิบยี่สิบปีเราก็ไม่รู้สึกเหนื่อยแค่นั้นก็พอแล้วลูก
เหรอคะแม่แบบนั้นมันจะดีจริงๆเหรอคะ ถ้าเกิดมายทำแบบนั้นแล้วทางบ้านแฟนเขาไม่ประทับใจในตัวมายขึ้นมา มายจะทำยังไงล่ะคะ
มาย คนที่รักเราจริงๆน่ะ เขาไม่ตัดสินเราจากการทำอาหารหรือว่าเราทำตัวน่ารักหรอกนะลูก ถ้าเกิดว่าเขาไม่รักลูกอ่ะ ต่อให้ลูกทำดีแค่ไหนขยันแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเกิดว่าไมายไม่อยากทำอะไรอ่ะ ไมายก็ปฏิเสธไปเลยนะลูก ไม่ต้องไปฝืนให้ใครเขาพอใจเราหรอก
มายเข้าใจแล้วค่ะแม่ แต่ว่ายังไงมายก็ยังอยากได้รับคำชมเหมือนแม่อยู่ดีนะคะ
ถ้างั้นอ่ะแม่จะเล่าอะไรให้หนูฟังนะลูก มีพี่น้องอยู่สองคน ตัวพี่ชายเป็นคนขยันขันแข็งแล้วก็ช่วยเหลืองานในหมู่บ้านทุกคนจนทุกคนเหล่านั้นเกิดความเคยชิน แต่อยู่มาวันหนึ่งพี่ชายเขาดันป่วยไม่สามารถไปช่วยเหลือพวกนั้นได้ เขากลับมองว่าเป็นคนขี้เกียจ ในขณะที่น้องชายไม่เคยช่วยเหลืออะไรเลยแต่อยู่ดีๆไปช่วยในวันนั้นน่ะมาย ก็กลายเป็นว่าน้องคนนั้นเป็นคนดีมีแต่คนชื่นชมเขาซะงั้นน่ะ
อ้าว ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะ ทั้งๆที่พี่ชายเป็นคนคอยช่วยเหลือทุกคนมาตลอดแท้ๆ แต่กลับโดนว่าแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ แบบนั้นมันแย่มากเลยนะคะ ไม่ยุติธรรมเลยสักนิด
นั่นน่ะสิมายแม่กำลังจะบอกว่าการทำดีครั้งเดียวน่ะมันไม่ได้มีความหมายอะไรหรอก แม่กลัวว่าถ้าเกิดว่ามายทำตัวขยันตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ มายก็ต้องทำตัวแบบนั้นตลอดไปนะลูก มาย ครอบครัวน่ะมันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะโดยเฉพาะงานบ้านน่ะต้องรู้จักแบ่งปันไม่ใช่ปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำอยู่คนเดียว ที่สำคัญ มายไปบ้านเขาครั้งแรกในฐานะที่มายเป็นแขกน่ะพวกเขาเหล่านั้นต่างหากที่ต้องต้อนรับมายน่ะ
ค่ะแม่ มายเข้าใจแล้วค่ะ งั้นมายจะเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด มายอยากทำอะไรมายก็จะทำ ถ้าเกิดมายไม่อยากทำอะไรมายก็จะปฏิเสธเขาไปตรงๆ จะไม่ฝืนทำในสิ่งที่มายไม่อยากทำ ต่อไปมายก็ยังเป็นตัวของตัวเองได้อยู่ ถูกไหมคะแม่
ถูกต้องแล้วลูก แต่มายต้องทำตัวให้พอดีนะ อย่าต่ำต้อยเกินไปหรือว่าเย่อหยิ่งจนเกินงามนะลูก แม่รู้ว่ามายรักเขามาก แต่แม่ว่ามายไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ทุกคนชื่นชมในตัวเรานะลูกนะคนที่เขารักมายจริงๆน่ะ เขาต้องรักมายเพราะมายเป็นตัวเองไม่ใช่รักมายเพราะมายพยายามทำตัวน่ารักหรือว่าน่าเอ็นดูนะลูก แม่ไม่อยากให้มายต้องมาซ้ำรอยแม่น่ะ
นี่ฟ้า พี่บอกแล้วไงอย่ามาจุกจิกพี่แบบนี้ พี่ไปทำงานกลับบ้านมานี่พี่เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะอย่ามาเซาซีพี่
หรอคะ งั้นพี่ก็ตอบมาสิคะว่าพี่ไปไหนมาทำไมถึงกลับดึกขนาดเนี้ย
ทำงานไงทำงานทำงาน
ทำงานเหรอคะ แล้วกลิ่นเหล้าพวกนี้ ทำไมพี่ต้องโกหกฟ้าด้วยอะฮะฮะพี่คิดว่าฟ้าโง่นะหรือไงเนี่ยฮะ
ผู้หญิงอย่างฟ้าแต่งงานเข้ามาเพื่อดูแลบ้านแล้วก็ดูแลลูกของพี่ไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่ายหรือยุ่งเรื่องส่วนตัวของพี่
งั้นเหรอคะ ถ้าแบบนั้นเนี่ยฟ้าจะหย่ากับพี่
โอ้ยน่ารำคาญว่ะ เออ
เคยเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นด้วยเหรอคะแม่ แม่เจอเรื่องแบบนั้นเลยเหรอคะ มันแย่มากเลยอ่ะ ใช่พ่อหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ พ่อลูกอ่ะเป็นคนดีมากเลยนะ แต่ที่แม่พูดอ่ะหมายถึงสามีของแม่คนแรกนะลูก พอแม่ได้ยินเขาพูดแบบนั้น แม่ก็หย่าเขาทันที จนกระทั่งแม่ได้มาเจอพ่อของหนู แล้วแม่ก็ได้รู้ว่าการที่โดนใครสักคนรักเราจริงๆอะมาย มันเป็นความรู้สึกยังไง แม่ก็เลยอยากให้มายเจอความรักที่ดีเหมือนแม่นะ
ดีจังเลยค่ะ โล่งอกเลยค่ะที่คนที่ทำร้ายแม่ไม่ใช่พ่อ ถึงแม้ว่าพ่อจะจากมายไปตั้งแต่มายยังเด็ก แต่มายก็ยังจำความอบอุ่นที่พ่อมีให้มายได้นะคะ แม่คะ แม่คิดถึงพ่อไหมคะ
คิดถึงสิลูก คิดถึงมากด้วย แต่แม่ก็เห็นพ่อผ่านตัวตนของลูกไง เพราะลูกคือความรักที่พ่อแม่สร้างขึ้นมากับมือ
มายดีใจจังเลยค่ะแม่ มายคือลูกที่โชคดีมากๆที่ได้รับความรักที่มากมายจากพ่อและแม่ขนาดนี้
แม่ถึงได้ใจหายไง ที่ลูกจะไปบ้านแฟนครั้งแรกอะ ถึงแม่จะรักแล้วก็เป็นห่วงมายแค่ไหน แต่ทุกการตัดสินใจในชีวิตมาย แม่ให้มายเลือกเองนะลูก แล้วแม่ก็อยากจะบอกมายนะ ว่าแม่รักและห่วงมายแค่ไหนอะ วันไหนที่มายไม่สบายใจ ให้มายจำไว้นะลูก ว่าบ้านเราคือแหล่งพักพิงของลูกเสมอนะ พรุ่งนี้แม่ขอให้มายไปบ้านแฟนอย่างมีความสุข แล้วก็ได้เจอคนที่ดี คนที่รักมายจริงๆนะลูกนะ
ค่ะแม่ มายขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ทุกคำสอนของแม่มายจะจำให้ขึ้นใจ และทำมันให้ดีที่สุดค่ะ
ดีละลูก รักลูกนะ
มายก็รักแม่มากเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะมีความรักครั้งไหนๆการเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด